ก็นึกว่าชาโด ฮันเตอร์ปลาช่อนครับ เฮ้ยฮันเตอร์ ZX ฮันเตอร์ปลาช่อน ผมก็ไม่เห็นนะ ผมก็ อาศัยเซนส์ที่ข้อมือเนี่ยมันกระชากเราลงไปแล้วก็วัดสวนขึ้นมาเลยครับ นี่เลย ปลาช่อนบอก นี่ไง กำลังจะบอกเลยน่าจะมีป่าวิ่งออกมาจากป่าสักตัวเนาะ แค่คิดในใจก็กินแล้วครับใช้ ZX อะแต่เย็นๆอย่างนี้นะปลามันก็รอเลาะๆอยู่ตามฝั่งตามอะไรอย่างเงี้ยครับตีเลาะๆหน่อยครับนี่อันนี้ก็เป็นลำคลองแบบน้ำดำๆเลยนะมันไม่กัดหรอกนะครับไอ้ตามเนี้ยตามกลางๆเนี่ยเราก็ต้องตีตามกอตามอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยตามอย่างเงี้ยตีเลาะๆข้างๆครับวันนี้ก็ขี่เลาะข้างทางไปเรื่อยไปเรื่อยนะเนี่ยตีไปแล้วก็กอกลับไม่ได้มีอะไรมากเลยครับนี่เหมาะมากนะสำหรับหมายธรรมชาติตัวแค่นี้เองตัวเท่าเขียดจริงๆเลยครับตัวเท่าลูกเขียดแต่ว่าตีไปนะแล้วก็ลอยน้ำด้วยฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX Hunter ZX Hunter ZX ถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ Hunter ZX โดนปะโดนปะ กูไม่เห็นน่ะ ผมก็ไม่เห็นนะผมก็ อาศัยเซนส์ที่ข้อมือเนี่ยมันกระชากเราลงไปแล้วก็วัดสวนขึ้นมาเลยครับเมื่อกี้มันกัดไปตุ่มนึงแล้วมันกัดไม่โดนครับ วันนี้ก็ฝนเพิ่งหยุดด้วยนะ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX กับหมายข้างทางขี่รถเลาะตีไปเรื่อยครับได้มั่งไม่ได้มั่งครับออกแค่ตอนเย็นๆแป๊บเดียวนะครับฝากผลงานไว้ด้วย Hunter ZX ถ่ายรูปครับ โอ้ยเยี่ยมดูดิ เหี้ยตัวยังใหญ่เลยอ่ะ บุยเลย โอ้โห Hunter ZX ครับ นี่อันนี้ก็เป็นลำคลองแบบน้ำดำๆเลยนะ ลำคลองแบบน้ำดำๆเลยมันก็ยังกินนะฝากงานด้วยครับออกตกปลาเย็นๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ 4-5 ตัวครับตีไปกอกลับเดี๋ยวมันก็กินเองครับถ่ายรูปครับ
ถ้ามันใสหน่อยนะ
โดนวะ ตีปลาตามคลองอ่ะมันไม่กัดหรอกนะครับไอ้ตามเนี้ยตามกลางๆเนี่ยเราก็ต้องตีตามกอตามอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยตามอย่างเงี้ยตีเลาะๆข้างๆครับ ฝากงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX ใช้งานง่ายมากนะเนี่ยตีไปมีปลาเดี๋ยวมันก็ไล่กัดเองครับถ่ายรูปครับ บีบึ๊บ นี่ไง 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 กำลังจะบอกเลยน่าจะมีปลาวิ่งออกมาจากป่าสักตัวเนาะ แค่คิดในใจก็กินแล้วครับใช้ ZX อ่ะ <laughs> ไม่ค่อยขี้โม้เลย ฝากผลงานไว้ด้วยครับ แต่เย็นๆอย่างนี้นะปลามันก็รอเลาะๆอยู่ตามฝั่งตามอะไรอย่างเงี้ยครับตีเลาะๆหน่อยครับ ไม่พลาดครับ Hunter ZX ถ่ายรูปครับ
เนี่ยมันกัดแล้วอยู่ใต้ในพงหญ้านะเนาะ
ใช่ถ้ามันหลุดพงหญ้าเนาะ
ถ้ามันหลุดพงหญ้ามานะ
คืออะไรเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ก็อยู่แค่ตรงนั้นนะมึง ออกมาหน่อยเดียวเอง
แล้วก็ไม่วิ่งออกมาด้วยนะ ชะโดป่ะวะ อ้าว นึกว่าชะโด ฮันเตอร์ปลาช่อนครับ เฮ้ย ฮันเตอร์ ZX ฮันเตอร์ปลาช่อน <laughs> เมาแดดนะผม ออกมาตกปลาตั้งแต่4 โมงเย็นนะ นี่ก็6 โมงกว่าแล้ว ก็ได้มาเยอะพอสมควรนะ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX นี่ วันนี้ก็ขี่เลาะข้างทางไปเรื่อยไปเรื่อยนะ นี่โอ้ได้10 กว่าตัวเหมือนกันครับวันนี้2 ชั่วโมง ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX บึ๊บ ปลาขยับ ปลาขยับ จะไปอยู่แล้วนะ เมื่อกี้เห็นมันขยับลองตีเล่นดูครับ Hunter ZX ครับ ตรงนี้ก็เป็นลำรางที่เขาเอาน้ำไปทำนานะ ตรงนี้ก็เป็นแถวนาลุงผมเอง ขออนุญาตเขาหมดแล้วครับ จริงๆเขาก็ไม่ได้ห่วงด้วย แต่น้ำมันขุ่นไม่ค่อยมีปลาครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter ZX วันนี้ใช้สีนกแก้วทั้งวันเลย สีนกแก้ว โอเค เนี่ยตีไปแล้วก็กอกลับตีไปแล้วก็กอกลับกอกลับไม่ได้มีอะไรมากเลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับถ่ายรูปครับ Hunter ZX นี่วันนี้ก็ได้มาเยอะเหมือนกันครับ10 กว่าตัว ผมออกตกปลาแต่ตอนเย็นๆนะ ถ่ายรูปครับ